สบายดีสบายดีตอนเสาร์ bye, bye bye, 6, มาทุกคนเนอะนี้มาติงออกมาแลนออกกําลังกายอยู่ทางใหญ่เนาะบรรยากาศบรรยากาศยามเสาร์เหมือนนี้มันอย,ย,ยากคืบๆแน่น้อยนึงเนาะเพราะว่ามันส่วงวัสองสามวันที่ผ่านมานี่มัน มันมีพายุเข้ามาเนาะในเมื่อนี้มื่อนี้พ้นกับเมื่อคืนๆนั่นนี่พ้น่นคือสีตกอย่เนาะมอง,งว่านี่กับฝนกับตก,บตกปัดมือเลยเนาะพายุนโน่อื่นเข้ามาบรรยากาศยามเสาร์อากาศดีพี่น้องเลย เนาะมาเนาะยินเนาะเขาจะปล่อยเขาจะเลี้ยงปล่อยมาเนาะมื้อนี้ยามเสาะเฮามาลูกแหลนเนาะเฮาจะบ่ได้ดูดเสือก เขาจโดดเสือกแต่ตอนแต่ตอนแรกเนาะตอนเสาวเลาออกมาแลนเพื่อยืดเส้นยืดสายเนาะเขาต้องออกกําลังกายแบบสลับกันไปเพื่อบุหายมันจําเจเนาะถ้าเขาโดดแต่เสือกเขาก็จะเบื่อเนาะถ้าเขาโดดเสือกแน่แ้วก็สลับกีฬาหลินแน่เนาะสาวแลนโดด กำลังโดดเสือกบางทีก็ตีบ้านเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศของแข้งใสสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะแข้งใสสมบูรณ์นี่ก็เป็นแข้งใหม่เนาะที่ว่าฮกฮกอต่างเมื่อปี2น1 4เนาะเมื่อก่อนเป็นเขตพิเศษใสสมบูรณ์เนาะแล้วเขาจะามาเปลี่ยนเป็นแข้งใสสมบูรณ์ ăn cả thang thì anh ấy cứ thang vàng thang nhảy cả toàn sầu cả nhạc mượn nương phía có phải này đẹp mới có đó bắt đi rồi đi lại nó มากับเด็กๆสองโตนาะมาเท่าแลนนี่มาน้ำตลอดได้เนี่ยสองโตมันอยากแลนส่วงนี้ก็เป็นย่ำย่ำหฮย่ำหน้าเนาะพี่น้องเนาะมันก็ฝนก็ตกตลอดเนาะบางมือเขาก็แลนบางมือก็บรรเลศเปรีเหมือนนี้ฝนบวโตเขาก็ ทางมันกับบเปียกเขากับมีโอกาสเดี๋ยวามาเล่นดินเนาะสู่บรรยากาศบริสุทธิ์พี่น้องเพราะว่าแถวนี้มันจะมันจะมีป่าไม้ลายเนาะคือบรรยากาศทข้ใสสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ม่านนี่โดดเสือซึกงกับปวดขาพี่น้องเอากออกกําลังกายคูม,มือคูม,มือกันก็บ้างก็มีบางมือขีขาดเนาะก็เริ่มหูซึกถอดนะอะไรภาวาการซาเรนสามสิบหา้านาทีนี่มันเป็นสิ่งที่ว่าโหดแล้วก็ท่าทายเลยเนาะโดดเตะเท้อเนี่ยโอ้ขื้ใจสิขาดพี่น้องเลยแต่ว่า ก่อเหตุไปเนาะเพื่อเพื่อทางกายและก็สุขภาพเขาเองเนาะโดดแต่ละมือนี่ท่อขนาดไม่อยากโดดนเลยเนาะโดดทับอิซนี่มื่อเมื่อขี้ขานขนาดโดดไปได้พันหนึ่งก็ยังหัวเสือมื่ออยู่โดดสองพันไปเริ่มเ่เมื่อเนองเหือซึมเนาะ ก็มีกำลังใจจากโดต่อบอ้านนี้เนาะเหมือนนี้ออาาเาก็ออกมาย่างเรนออกมาแรนหลินเนาะอันนี้ก็เป็นทางเขาบ้านพักเนาะบ้านพักวายุแครงนี่ข้นจะบลายเนาะ หลายเป็นแข้งที่มีปลาตะกอนน้อยที่สุดในประเทศลาวเนาะอุ่นๆน,นี่พอดีมีมูลยางดินเนาะสองตัวนี่มายางดินน้ำตลอดตอนเสนาร์โฟว่างเงาพู้แล้วพี่น้องเอ้ยเขาสี่ แดนโมเมนแหลนดอกเดียวเนี่ยมันโมเมนแหลนแหละตอนนี้ยางเอาเนาะเอ้ายางเอาก็ดีกันเนาะมันก็เป็นการยืดสายกันเนาะยืดเส้นยืดสายแล้วก็สื้ผ้าพี่น้องส่งบรรยากาศตัวเมืองแข่งใสสมบูรณ์เนาะอันนั้นก็จะเป็นห่องการการเงินเนาะการการเงินห่องการแถวนี้เขาจะตั้ง อยู่ผู้อยู่ฟ้าเด้อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นอันของการปลูกครองที่ว่าเขาจะกำลังเฮ็ดใหม่เนาะเคยยังพัฒนแล้วเนาะแถวนี้เขาจะเขาจะพัฒนาเป็นตัวเมืองเนาะเขาจะเอาสำนักงานองค์การต่างๆเขามาตั้งอยู่แถวนี้เนาะ นี่ก็เป็นทางหลวงของแครงไทรสุโมนเนาะอุปกรีดเรียบร้อยเบิดส่วนนี้ก็ยาำหมายามหนาพี่น้องเอ้ยในเขาปู่เขาให้นาตะกะเขานะจันก็เลยเกี่ยวอะไรนี่เนาะอยู่ให้อยูหน้าบรรยากาศดีหลายพี่น้องเลยท่านนี้ก็ชิ้เป็นผู้เนาะพี่น้อง ทางหลังเห็นอันขาวๆอันเป็นขี้เฟือเนอะาะหัวเขาอยู่สูงที่สุดเนาะบอลเขาอยู่บนบอลที่สูงเพราะว่าย่ำเสาย่ำๆม,ม,มันก็ขี้เฟือมันก็อยากลงเนี่ยน้อยหนึ่งเนาะอ๋อ การดีขนาดพี่น้องเอ้ยแน,นการเงินแขวงเนะาะจะใหญ่เติบเนาะเขาเจาจะเห็ดอยู่ผู้เนาะปกติและดินดินที่วนเขาเจาเห็ดนี้มันสิเป็นขอยเนาะแต่ท่านี้หาดินเพียงยาเนาะก็สันอะไรตรงไดนปั๊บดินตลอดเนาะเอาดินมาทม เนาะพอดินมาถมแล้วก็ปั๊บให้มันเพี้ยงบางคนเนาะคือบางคนเนี่ยเพื่อนที่ว่าเขาอยู่ตีนหน้าภาสิน่ะขึ้นหน้าภาสันเนาะมันเป็นผู้เป็นยังนะนะเขาเจ้ากับสิจกผู้ออกเนาะจกผู้ปั๊บผู้มันเพียงนะกับพวกเพื่อนใจเนาะว่ามันเป็นผู้ดอยถ้าสัรในเขาต้องเหตดโดยวิธีนี้เนาะ คือทางขานี้ก็เป็นโคงเหี่ยนเอกชนเนาะโคงเหี่ยนอนอุบาลของเอกชนเาจเห็นนี่ทางล่างนี่ตัวนี้เป็นซิกเนเจอร์ของแครง,ง,งเลยเนาะอันนี้ก็คือต้นแปกป่าแปกเนาะที่ว่ามันเกิดเองตามธรรมชาติได้พี่นนอะโดยที่ว่ามันมีคนปลูกเนาะ ตน đang fight, đang ้ตนแปลกที่ว่าเาเอาไปดังไฟดังยังนะอันนี้แหละเนาะบอติงเกิดมาก็บผเคยเห็นจัก้ยเก่อก็ใช่ไหมเห็นอยู่แข้งใจสมบูรณ์นี่แหละพี่น้องเลยต้นแปลกหรือว่าต้นสนเนาะประเทศไทยเอินว่าต้นสนเนาะเป็นป่าเลยพี่น้องเลยเป็นป่าโดยที่ว่าเกิดเองตามธรรมชาติได้เนาะมียไฟปลูกเลยเนาะ แต่ก่อนทางนีมันจะเป็นผู้เนาะมันจะเป็นผู้เอ็นบอสังเกตเบืบ้องพี่นนองเขาจเจาจะตัดลงเนาะเพราะว่าเขาเห็ดทงขึ้นไปเพราะว่าขันเสยียทางสื่อขึ้นผู้เลยเมื่อ็สิสั้นผูดเนะาะกระสันเขาเลยตัดผู้ตัดกลางลงเนาะเฟื่อไห้มันข่อยผูไว้มันขอ่นขอยมันสั้นเนาะนี่เนาะตอนนี้เฮ้ยกยางเขามาไก่ ตีนฟ้าเลยเนาะพี่น้องเนาะนต้นแปลกเนะ Nh าะย่อมฝนมันเจือนได้พี่น้องนี่เนาะมันจะเจือนแต่ก็ระมัดระวังเนาะ,นะต้นต้นต้นนี้คือสีล้มไปนี่ต้นแปลกพี่น้องเนาะ กุ้งใหม่ชนิดนี้มันจะเกิดอยู่แถวเขตหนาวเนาะบอนไดที่ว่าบอเป็นอากาศวอนหนาวแหละมันชิบบ่อเกิดเนาะต้นใหม่พวกนี้มันจะเหลือบอนเกิดเนาะนี่ทางหลงังภาพภาบรรยาก,กาศที่ยวอย่างมาตามทาง,ลางหลังเนาะงามลายพี่น้องเยเป็นเมืองที่หนาอยู่เนาะแข่งไช้สมบูรณ์เลยนะ ทางหลังหันกระแมนบอเนาอกระตีนผู้เบี้ยเนาะบอลที่เอาบัตติงไปโดดเสือก็อยู่ฟูนเนาะอยู่แค่น้ำจ่าอยู่สุดปุนเนาะทางที่ว่าบัตติงยางม่านี่เป็นบอลเป็นทางตัวเมืองเลยเนาะยางขึ้นไปยางซื้อไปนี่ก็จะเป็นตลาดเนาะจะพอตลาดสิยางไปเนาะสิป้าพี่น้องสุ่ม บรรยากาศว่ออมค้างนี n n nh nh ó, ่เนาะเป็นผู้ที่ว่าเขาเจ้าตัดเลยพี่น้องเลยสูงเติบไปเด้อนี่เนาะแต่ขนาดว่าเขาเขาเจ้าตัดผู้ลงเนี่ยนะก็ยังหูซึกว่ายังเด็กสั้นอยู่เลยพี่น้องเลยเนาะยังเป็นโขดหลงอยู่ก็สูงเติบเนาะสั้นเติบประมาณหาเปอร์เซ็นต์นี่แหละเนาะโอยตัวนี้นะ ความสั้นเนี่ยนะหาเปอร์เซ็นต์หรือว่าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละเนะาะเก็จะบวรจะเขียนป้ายใ,ใส่เไ <โฮ S 2> หมอู้วันนี้ก็คือสำนักงานองค์การตัวนั้นเป็นอย่างแนเนาะตัวนะห้องการพวกอันนั้นอายการนี่นะเนะาะเขาเห็ดใหม่นะงามขนาดเนะาะหลังตัวในบรรยากาศก็เขากันขนาดพี่น้องเลย มณีกาดคือแบ็คกราวด์ผู้ทางหลังเนาะเป็นเมืองหนาวเนาะเมืองแขงใสสมบูรณ์นี่เนาะตัวหน่อยก็แม่นองค์การปกครองเนาะหลังสีแดงนะแตัวตรงกลางนี่แม่นการเงินและตัวหลังสุดหลังันจักแม่นอีหยังเนาะเป็นของนันที่ภาษีบ่หรืออาเนาะกนี่แหละเนาะ บอกบอกพวกทีอก้าวถดก้าวไฟทำายพี่น้องเด้อยัวบกพวกเขาเหมือนไกๆเนาะขักไล่ขักไล่พี่น้องเลยนี่ปลาแปลกเนาะให้เหมือนไกๆโหลดนี่ไถเอื้อนตุนซนเนาะพี่น้องโอ้รถมาแล้วพี่น้องเลย บรรยากาศตอนเช้าเนาะเขาเจ้าออกไปเห็ดเีิดเก็ดงานท่าอ่างเมืองนี่เจ้าบริโภคเนาะมันมันมันเป็นดินแหนเนาะทางเมืองนี่ส่วนร้ายมันจะอยู่แต่ทางสีเจือนนะส่วนร้ายมันสีเจือนแต่ฉากนี่เนาะเพราะว่ามีต้นไม้มีต้นไม้เลยดินมักเจือนเนาะ มีกายนี่เตือนเนาะปีนี้บ่บ่บ่เห็นเตือนเนาะเอาตอนนี้เฮาก็ย่างขึ้นผู้เนาะย่างขึ้นค้อยกายชีวิตคอยแล้วเนาะก็รู้สึกว่าขาอยากตึงแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องแล่นก็ได้เนาะทางเส้นนี้ย่างเอานี่ก็พอแห้งแล้วเนาะมันคอยมันสั่นมันก็เมื่อยแล้วเนาะ นี่ทางลัางนน่กะเป็นซิกเนเจอร์อีกอันหนึ่งเนาะทางล้างเนาะเห็นปะทางหนา้าเป็นทางล้างผู <c ười> ้ว่าหลนเนาะที่ว่าเป็นตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสฮิตคนกำลังเริ่มคนคนกำลังเรื่มเขามาหลินลายเนาะผู้ว่าหลนแป็นใจสมบูรณ์สาเหตุที่ว่าเขาใสา่ผู้ว่าหลนก็ย้อนว่า ผู้ตัวนี้มันมีต้นไม้พี่น้องมีแต่หญ้าเนาะต้นไม้นี่ต้นต้นไม้นี่ก็มีอายุเนาะเคยเห็นเนาะมันสิบลายดอกเนาะแต่ว่ามันสิเป็นแบบมีแต่หญ้าเลยพี่น้องหญ้าขนาดกบบระโบเรียเงาโบเรียโบเรียยังซ้ำนี้เลยเนาะพี่น้องเป็นผู้ขโรนผู้มีต้นไม้เขาเลยเอื่นเขาเลยใส่ซื้อว่าผู้ขโรนเนาะ เป็นผู้ที่ว่าบ่มีต้นไม้พี่น้องเลยมีแต่หญ้าตลอดปีเลยเนะาะช่วงนี้ขึ้นไปกับย่ามฝนกับบุญจากคักมาได้เนาะเพราะว่ามันมีถากแถวนี้ถากลายพี่น้องกันย่ามแหลงย่ามนาวย่ามนางย่ามที่ว่าบ่มีฝนนะนะกะซีถากกะสีบลอลายเนาะมันเป็น แต่ก่อนมันเป็นอันนั้นเนาะบอนเขาเจ้าเลี้ยงหมานะเป็นขังสัตว์ของพระสุนนี่แหละเนาะกับมาติ้งกับโบได้มีโอกาสที่ขึ้นไปบอนสูงจากเถื่อนเนาะส่วนไลยกับมิตรใายหูวบอนนี้บอนไก่เนี่เนาะกัวิวก็งามอยู่เนาะแต่ว่าถ้าอยากไปบอนวิวงามพูดเขาเจ้าว่าขึ้นไปเถื่อนเนาะจอมสูงๆตัวนั้น ข้าเบิ่งอย่าสิคือกไก่นี่ไก่เติมด้วเลือดพี่น้องเนาะเพราะว่าข้าวขี่รถขึ้นไปบ่ได้เนาะตัวเลี้ยางเนาะอันนี้ก็มัชชิมพา,ามาเบิ่งอนุสาวารีย์เนาะอันนี้ก็คืออนุสาวารีย์วีลาสนแขวงไซส,สมบุลเนาะตัวนี้เขาเจะเขาเจ,จะเห็ดเป็นบอล เป็นแลนด์มาร์กเนาะแลนด์มาร์กแข็งไส่สมบูรณ์เป็นอนุสาวรีย์เป็นสวนเนาะเป็นสวนทางลังที่ทางลังลงไปเห็นกับเมยนตลาดพี่นอ้องมีทางลงอยู่เนาะเดี๋ยวชิพาชิพาไปเบิง่งน้ำไหลขนาดพี่นอ้อง ตกลงไปนี่คืนบบได้ได้พี่น้องเนี่ยเขามีไม้กาน <c oughs> เยอะคืนได้จริงเนาะอันนี้คืออน,นุสาวารีย์เนาะมันเกิดจะมีทางลงไปพี่น้องเไยทางลงไปมันจะลงไปลุม่มลงไปลุมล่มนะครับเป็นตลาดเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างลงุง

ຊິເຕົ້ເນາະນີ້ແໃສສູນເຈົ້າຫາກະເຮັດເນາະນີ້ຍາງລົງນີ້ນະาເຂົາເຈົ້າກະໃຫຍ່ເີ້ພີ່ນ້ອງແຕ່ກ່ອນມັນກະບ່ອນດດ້ເປພຽນສກບນພຈົ້າຈ เขาเจาะจะโจกดินลงเนะาะตัดดินลงให้มันเพียงแล้วก็เห็ดตลาดใส่เนาะแต่ก่อนมันจะเป็นผู้เนาะเอาเบื้างต่างเนี่ยเขาก็จะหูดอกว่ามันเป็นหน้าพาเนาะมันจะเป็นผู้ออหอยลงนั่นเนาะแต่มันสูงลายแล้วเขาจเจาเลยตัดลงเนาะโจกดินลงเนาะต่างๆก็เป็นเพื่อนประสาทเนาะที่ว่าเขาเจาะอยู่นั่น ส่วนไล่เพื่อนชาติบรรสองเขาจะ,จะตัางตามผู่ตามาพาเนาะเพื่อเขาเห็นอยู่เท่นนงนก็นเป็นของการของหลาของการต่างๆเนาะบรรยากาศการใช้สมบูรณ์กันตอนเสาร์น้องพี่น้องเขาก็ก็จะมาเลาะตลาด ลงไปบ่ไไ้เนาะมันเปื่อนบอนี่วันสีลงไปถ่ายบรรยากาศตาลาดที่พี่หนองเบืองอยู่ตอนนี้ก็หอดเวลาพวกมุค่คขึงเลยพี่น้องแดดยังปร่ทันออกเนาะผ้อเขียดหนาวเนาะนี่ทางลังทางเออแม่ทางลังอยู่แหละ ทางน่านก็เป็นัวโหลโนนะ่เนาะทางทางทึ่งผู้ทัดทัดจากกันไปก็จะเป็นวัดเนาะเป็นวัดเทวดาต่างยุคกันทั้งนั้นยิงโตยิงสิงโตไปไปไปมาเดินมาเดินอ๋อคลิปนี้กับสิบวัตสัมสม,สมีนาะพี่น้องเนาะสี่เด็กกล้าเมื่อก่อน มอันเกิดไก่ตนะัวมันน่หยางมากี่ก็เลยจะเป็นแบบสาวนาทีเนาะหยางมากสำหรับคลิปนี้กบสี่จบเพียงสำนีนาอพี่น้องเนาะมือหน,นาพบกันใหม่บ๊ายบาย